กราบสบายดีพอ่อแม่พี่น้องเบิร์ตสุขสุคนยินดีตอนหับกับสุซองยูทูบและแฟนเพจบอเล็กบ้านาาแนลเนาะบรรยากาศช่วงเที่ยงพี่น้องหากากินเข่าแล้วพักผ่อนพักผ่อนจักหน่อยก็คือสีได้ลงเห็ดเวียกเลยเมื่อนี้บอเล็กโอ้ยพี่น้องเอ้ยมานเมืม่อนี้เมื่อนี้บรรยากาศอยู่ก้อนไม้พี่น้องเห็ดบอเอียงทางล่างนะพี่น้องพี่น้อง มือนีบบอเล็กพามาเบิ่งน้ำไม้พี่น้องเ้ยแต่บโบ้หูบอเล็กโบ้หูสื่อมันเนาะว่ามันเป็นน้ำไม่อย่างพี่น้องแต่ว่าแก้งหนึ่งคือสีแซบคันสั้นนึ่กต้มต้มแล้วก็ก้อยเจวกบปิพี่น้องโอ้ยขาดเราแหละไะเดี๋ยวบอเล็กสีปิ้นกล้องเบิ่งพี่น้องอน้ำไม้นี่ไรนอเตอร์พี่น้องกันแก้งนี่พอกินปอันนี้บอเล็กบ้หูสื่อมันก็น้ำไม้อย่าง มันออกลายๆพี่น้องนี่กอมันอู้มึงไงน,นี่พี่น้องจักหน่อเลยหนึ่งหนอง่อสองสองหน่อพี่น้องนี่อู้นี่ปัดพี่น้องนี่หนอนี่อ,อู้อย้ยเอาเสียมซับได้พี่น้องจวดเลยนี่ยนี่ คนตกใหม่มันขึ้นพี่น้องนี่นี่หนอที่สามปู่นอที่สี่พี่น้องนอนนี่นี่แล้วก็ตุ้นนี้ตัวนี้มันอยากขึ้นเลยพี่น้องมันจะขึ้นลำเลยปูแต่ว่าตัดกะเขาคันเขาแกงเขาตัดขานี่พี่นอ้องอ้าวปุพี่น้องยังอีกก้อนหนึ่งยังอีกก้อนหนึ่งเดี๋ยวบรเล็กจะพาไปเบิ่งอีกก้อนหนึ่งปัดเอา้าผู้ได้คู่อ่าเป็นหน่อไม้ยังกะอมิมนข้าไมาเด้อพี่น้อง เบิ่งเน่พี่น้องป้าโตน้ำไม้พี่น้องน้ำไม้อู้หูป้าโตพุ่พี่น้องอีกก้อนนะเดี๋ยวบอเล็กสิพาไปเบิ่งพี่น้องไปนี่พี่น้องนี่นี่ก้อนนี่โตน่อตัวนี้ก็ขึ้นเลยพี่น้องลิฟทัวบอเล็กแหละขึ้นลิฟทัวเลยอู้นี่หน่อตัวนี้มันพ่นขึ้นมาแต่ดิน้นนอตัวนี้ แต่ว่ามีหอยซับเลยพี่น้องมีหอยคนมาซับเอาเลยโอ้กอนี่ประมาณสามสี่นอพี่น้องโอ้ยแกงคือสีแซบคักพี่น้องว่ะบอนี้ปลาตัวเบอรไหนพี่น้องโอ้กล้องอาจจีสันนจังหน่อยด้อยพี่น้องเพราะว่าบอเล็กบอลได้ถือคากล้องมานี่มีคนซับเลยพี่น้องมีคนเอาเลยเบิ่งไนนี่ น่าจะซับได้สองสามมื้อเลยผู้หน่อทางในพี่น้องเห็นบอกปลาตัวขักขนาดพี่น้องอุ้ยนี่หน่อตัวนี้กำลังพน่นอือนี่เห็นบอกพี่น้องกำลังพ่นตัวนี้ปลาตัวพี่น้องเอ้ยแก,อแกงใส่จีลอพี่น้องแกงใส่จีลอพี่น้องถ้าบเล็กเอาเมื่อนี่บลเล็กว่าสิแกงใส่จีลอใส่บกักอ,อึ ใส่เห็ดกระตุนพี่น้องอุ้ยเขาเบื่อชี่อันใส่เขาเบื่อโบรายปันไดพี่น้องพอดีว่าห้าสดพอดีน้ามันนัวค่ะมีใส่ใบยานางโอ้เขียวเขียวแกงนี่แซ่บแซ่บเลยพี่น้องฟาตัวเอ้าไปผู้วันอเมยังกะคอมเมนต์มาบอกในพี่น้องบ่อเล็กบุูุ้อิลีเนาะมันออกลายๆพี่น้องบุ้่าเป็นต้าไม้อยังมีอยู่ประมาณสี่ฮานอ ถ้าเอาเมื่อนี่พอแกล้งเลยพี่น้องบรรยากาศหลังผักเทียเเ่ยง,งเ,ลยเลิกเตเวียากพี่น้องเลยเลิกเวียกตอนตอน,ตอนเพ้นไหมผักเวียกตอนเพ้นบรรยากาศพี่น้องเอ้ยขักขนาดมันมีสองกอพี่น้องแต่ว่าสามกอกอที่สามนี่บ่มี บรรยากาศนี่ห้อนขนาดพี่น้องเลยใครแต่ว่ามันมีปา่ามันมีกกไม้ลายมันเลยว่ามันบรราา่ห้อนพิล็กนะบรรยากาศอยู่ก้อนไม้เอ้าโอ้ได้เรื่องพี่น้องเอ้าโอ้คลิปนี้กะนโมวิ่งยังไรพี่น้องถ่าไปติดตามตอนบ่อเล็กเดี๋ยวบ่อเล็กสีแกงแล้วบ่อเล็กสีเอารงให้เบิ่งเนาะ จังไดกะฝากติดตามตอนต่อไปพี่น้องเอา้าจังไดกะฝากเป็นกำลังใจให้บอเล็กนิดเด้อพี่น้องพ่อบอเล็ก <c oughs> พอบอเล็กมีกำลังใจพี่น้องเอา้าคลิปนี้กับโบมี่ยังไรพี่น้องจบคลิปทิ่ชูงนี้กับสิไปหาเฮ็ดเพียกเฮ็ดงานก่อนพี่น้องเอา้าคลิปนี้กับล่บาวข้าวสบายดีพี่น้องบ๊ายบาย